กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีนักษัตรนะคะ ปีฉลูประจำเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2563 ค่ะ ท่านที่เกิดปีฉลูนะคะ ตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความอดทน มีความขยัน แล้วก็เป็นผู้ที่มีความแข็งแรงมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็หินประจำตัวของท่านเองนะคะ ได้แก่ Tiger's Eye นะคะ นี่เลยนะคะ Tiger's Eye เห็นไหมคะ เป็นหินประจำตัวของท่าน ต่อมาก็จะเป็นหินอันนี้นะคะ เราเรียกว่า Carnelian นะคะ มีความสวยงามมากเลยมายเลยทีเดียว ต่อมานะคะ ก็จะเป็น Green Aventurine ค่ะ นี่เห็นไหม หยกอินเดียมีความสดใสแล้วก็เขาก็มีความเย็นมากเลยทีเดียวนะคะ เนี่ย Tiger Eye นะคะ Tiger's Eyes เนี่ยก็จะช่วยเสริมให้ตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความกล้าตัดสินใจ เป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำเนี่ยสูงนะคะ แล้วก็ส่วน Green Aventurine ก็จะช่วยทำให้ตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีในเรื่องของการพูดคุยตกลงเจรจาเนี่ยดีไม่วู่วามไม่ใจร้อนนะคะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยมีความกระปรี้กระเป๋านะคะมีชีวิตชีวา ส่วน Carnelian เองนะคะก็จะเพิ่มในเรื่องของความร่าเริงแจ่มใสให้กับตัวท่านค่ะนะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยคิดอะไรเนี่ยออกง่ายๆนะคะเอาล่ะแล้วท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเบยิปซีคลายใจนำหินดีๆเกรดพรีเมียมเหล่านี้มาจากไหนตัวเบเองนะคะได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลานี่นะคะอยู่ที่สโตนบิริเวอร์นาคนิวาส21 ลาดพร้าว71ค่ะแล้วก็เบขอฝากเบอร์โทรของเบด้วยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ของเบยิปซีคลายใจก็คือ 095-532-5693 095-532-5693 ส่วน LINE ID BAYTAROT เบทาโร่ BAYTAROT เบทาโร่เอาไว้โทรนัดดูดวงกับเบยิปซีคลายใจนะคะแบบ private แบบตัวต่อตัวค่ะนะคราวนี้นอกจากหินสีมงคลแล้วนะคะเบยิปซีคลายใจวันนี้ยังนำไพ่นะคะทาโร่มานำเสนอด้วย นำมาพยากรณ์ดวงชะตาเนี่ย ให้กับทุกๆท่านเลยไพ่ทาโร่ชุดนี้นะคะชื่อไพ่ชุด Energy of Asia Tarot Deck นะคะเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือท่านอาจารย์ถาวรบุญยวรรณค่ะท่านอาจารย์ถาวรบุญยวรรณเนี่ยเป็น master ทาโร่ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจนี้นะคะจะใช้ไพ่ชุดนี้แหละพยากรณ์ดวงชะตาให้กับทุกๆท่านเนี่ยได้รับชมได้รับฟังกันค่ะนะ เอาละค่ะทุกท่านเลยนะคะที่เกิดปีฉลูและผู้ที่มีความสนใจนะคะในการรับชมรับฟังคำพยากรณ์นะคะเชิญเข้ามาได้แล้วค่ะนะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจตั้งจิตอธิษฐานดีๆวันนี้ก็จะใช้อามิทิสนะคะ หินสีมีพลังมากมายเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินออกมาก่อนนะคะ10ก้อน เวลาเราเลือกหินออกมาเนี่ยเราจะไม่มองลงไปในหีบนะคะหยิบหินก้อนไหนได้ก็คือก้อนนั้นเลยค่ะนะ โอเค เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจแนะนำหินให้เพื่อนๆได้รู้จักกันก่อนค่ะ สำหรับก้อนแรกนี้นะคะเราเรียกว่า Red Jasper มีพลังมากเลยทีเดียวค่ะ ก้อนที่2เรียกว่า Malachite ก้อนที่3เรียกว่า Rhodochrosite ค่ะ ก้อนที่4ก็คือ Botswana Agate ก้อนที่5ก็คือ Garnet Garnet ก็คือโกเมนนั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็น Dalmatian Jasper แล้วก็เป็น Howlite ค่ะ Carnelian Black Tourmaline Smoky Quartz เอาละตัวท่านที่เกิดปีฉลูเนี่ยนะคะ ตัวท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ มีในเรื่องของความ ขยันนะ อดทน แข็งแกร่งแข็งแรง และตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่นะคะมีในเรื่องของความวู่วามใจร้อนบ้างบางครั้งนะในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยหินเตือนมาเลยนะคะ Red Jasper หินเตือนมาว่าตัวท่านเองให้ระมัดระวังในเรื่องของความวู่วามใจร้อนนะคะทำอะไรอย่าเร่งรีบให้มีความใจเย็นให้มีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลานะคะเนี่ย Red Jasper เขาเตือนมาเลย นะ เดี๋ยวดูซิว่าไพ่Energy of Asia Tarot Deck ของท่านอาจารย์ถาวรบุญญวรรณเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ ในไพ่ก็ยังเตือนนะคะไม่ให้รีบ ให้ทำอะไรแล้วแต่มีการจัดลำดับขั้นตอนให้ดีมีการ พิจารณามีการวิเคราะห์นะแล้วก็พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะคะเนี่ย เห็นไหม ให้วิเคราะห์ให้พิจารณาให้ดูให้ดีๆให้ดูทุกมุมนะคะก่อนตัดสินใจเรื่องใดๆลงไปก็ตามนะคะจะต้องดูให้ดี พิเคราะห์วิเคราะห์ข้อมูลให้ดีนะฮะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะฮะจะต้องมีการจัดเรียงลำดับขั้นตอนเนี่ยอย่างถี่ถ้วนมีการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลเนี่ยอย่างละเอียดถ้าตัวท่านเองมีความรอบรู้แล้วและต้องการความมั่นใจ ทางที่ดีนะคะต้องมีที่ปรึกษานะคะอย่าเพิ่งลงมือทำทันทีนะคะให้หาที่ปรึกษาก่อนนะคะ ต่อมานะมาราไคนี่บอกเลยว่าการเงินของท่านที่เกิดปีฉลูในเดือนสิงหาคมนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีการเงินไม่ขาดมือนะคะการเงินไม่ขาดมือแล้วพูดอะไรก็แล้วแต่ค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะคะพูดแล้วเป็นเงินเป็นทองหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองนะคะเห็นไหมดวงดีจริงๆเลยส่วนกระแสนะ ในไพ่บอกเลยนะคะว่า ให้มีการจัดลำดับขั้นตอนให้ดีมี การ ทำระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยให้ดีนะคะให้มีความละเอียด นะฮะและตัวท่านเองเนี่ยในเดือนสิงหาคมนี้ คือ มองอะไรแล้วเนี่ยหรือจับสิ่งใดแล้วเนี่ยนะคะได้ดั่งใจนึกคิดนะคะลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้ดั่งใจนะคะเช่นลงทุนทองคำแท่งลงทุนสลากออมสินอย่างในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ได้ผลตอบแทนเนี่ยคุ้มค่าเลยทีเดียวนะคะเห็นไหมเพราะว่าในไพ่บอกเลยว่าตัวท่านเองมีความละเอียดมีการวิเคราะห์มีการดูแลนะคะตัวเลขเนี่ยอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความละเอียดนะคะมีความระมัดระวังดีพอสมควรเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยการเงินการทองเป็นไงคะสวนกระแสเพราะว่าได้รับการเอาอกเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างดีอย่างตลอดเวลาเลยทีเดียวเห็นไหมคะไม่เคลื่อนไหวไปไหนเลยนะจับจ้องจดจ้องจดจ่ออยู่ตลอดเวลาแบบนี้การเงินดีนะคะไม่ขาดมือนะต่อมาโรโดโครไซต์โรโดโครไซต์เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะว่าตัวท่านเองในตลอดเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองมีโอกาสได้รับความรักได้รับการเอาอกเอาใจใส่ได้รับการดูแลจากบุคคลทุกองค์การจากบุคคลทุกฝ่ายนะคะทั้งในครอบครัวและก็ในหน่วยงานของท่านในองค์กรที่ท่านเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ทีเดียวนะคะแล้วตัวท่านเองก็ไม่มีศัตรูด้วยนะคะที่สำคัญเลยในเดือนสิงหาคมนี้ ศัตรูไม่ว่างมาวุ่นวายกับท่านนะคะนะ ไปไหนมาไหนก็ได้รับการสนับสนุนผลักดันเนี่ยจากบุคคลเนี่ยทุกวงการ ตัวท่านเองสามารถแบ่งปันสิ่งดีๆแบ่งปันความรู้แบ่งปันศักยภาพดีๆเนี่ยไปยังทุกคนในวงการได้ด้วยนะคะ ได้รับการสนับสนุนได้รับการผลักดันได้รับการช่วยเหลือเนี่ยจากบุคคลทุกฝ่ายนะ วิดวงดีจริงๆเลยค่ะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทีเดียวนะคะ เขาเรียกว่ามีความอบอุ่นมีความอบอุ่นทั้งที่บ้านทั้งภายในบ้านมีความอบอุ่นทั้งในองค์กรนะคะดังนั้นตัวท่านเองก็ต้องทำตัวให้น่ารัก แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะไปยังบุคคลเหล่านั้นนะต่อมาเนี่ยวัสวานาอาเกตเนี่ยบอกให้ทราบเลยบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย บ้านหลังนี้ อยู่แล้วมั่งคั่ง แล้วในองค์กรของท่านที่ท่านทำหน้าที่อยู่ตัวท่านเองก็สามารถนะคะนำความรู้นำความสามารถของท่านเนี่ยไปพัฒนานะคะหน่วยงานองค์กรของท่านเนี่ยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเช่นกัน นะคะได้บอสวนาอาเกตนี่ถือว่าดีมากนะแล้วก็บ้านท่านใดเนี่ยนะฮะบ้านท่านใดก็นะที่มีหิ้งพระที่มีฝุ่นเยอะองค์พระมีฝุ่นเยอะนำองค์พระเนี่ยมาปัดฝุ่นทำความสะอาดหิ้งพระให้ดีค่ะเพราะว่าถ้าหิ้งพระบ้านใดท่านใดนะคะมีฝุ่นเยอะก็จะผิดฮวงจุ้ยนะทำให้ไปการเงินการทองทำไมคะขัดสนนะคะรีบทำความสะอาดค่ะ ไหมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองดีเนี่ยบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยองค์กรของท่านเองและตัวท่านเองก็มีโอกาสได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะนำถ้าบ้านท่านเนี่ยมีในเรื่องของความวางข้าวของเนี่ยเกะกะไม่เรียบร้อยแล้วก็นะคะเก็บให้เรียบร้อยเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยอะไรที่พอใช้ได้แล้วแต่ท่านไม่ใช้นำไปบริจาคอะไรที่เลิกใช้แล้วหลายปีและเก็บเก่าอะไรเงี้ยขายได้ขายไปนะคะมันเป็นสิ่งที่กีดขวางการเดินทางของเงินค่ะแล้วก็สร้างความวุ่นวายใจสร้างความวิงเวียนศีรษะให้กับตัวท่านด้วยนะคะเดินไปไหนก็ชนตรงเดินชนตรงนั้นทีเดินชนตรงนี้ทีนะคะวิงเวียนศีรษะนะจัดบ้านให้โล่งโปร่งสบายค่ะนะรวมทั้งโต๊ะที่ทำงานด้วยจัดให้เกลี้ยงเลยทำให้โต๊ะให้เคลียร์โล่งโปร่งสบายหาต้นพลูด่างเนี่ยมาปลูกนะคะหรือจะนำอะมิทิสนะคะไปตั้งไว้บนโต๊ะปรับฮวงจุ้ยให้โต๊ะท่านเนี่ยมีบรรยากาศดึงพลังดีๆดึงพลังที่โล่งโปร่งสบายเข้ามายังโต๊ะทำงานเวลาทำงานจะได้มีในเรื่องของสมาธินะคะ เอาละต่อมาการเน็ตสวยงามมากการเน็ตเนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะว่าตัวท่านที่เกิดปีฉลูในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านมีในเรื่องของไหวพริบไอเดียโครงการใหม่ๆโครงการดีๆนะคะที่ต้องการนะคะ ทำที่ต้องการลงมือทำแต่หินบอกว่าเป็นเพียงแค่โครงการ ดังนั้นนะคะอย่าช้ารีบลงมือทำค่ะนะ ในไพ่บอกเลยว่าถ้าท่านทำแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านตั้งอกตั้งใจทำไม่ว่าจะเป็นแบบออฟไลน์หรือเป็นแบบออนไลน์สิ่งที่ท่านต้องการลงมือทำท่านสามารถที่ใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพในตัวท่านที่มีลงมือทำปฏิบัติธรรมให้ประสบความสำเร็จได้โดยเร็วเช่นกันและสิ่งที่ท่านต้องการลงมือทำนี้มีเกณฑ์มีโอกาสได้รับการผลักดันสนับสนุนจากบุคคลทุกวงการ นะคะโอ้ยไพ่สวยนะต่อมานี่ Dalmatian Jasper Dalmatian Jasper นี่บอกให้ทราบเลยนะคะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ถ้าหากท่านเนี่ยมีในเรื่องของความที่แบบไม่ค่อยมีสมาธิมีจิตใจที่วุ่นวายใจฟุ้งซ่านในเดือนนี้ก็จะเป็นอะไรที่เป็นเขาเรียกทำให้ท่านเนี่ยอาจจะทำอะไรแล้วแบบไม่ค่อยลื่นไหลลื่นปลื้ดดีเท่าที่ควรดังนั้นนะคะท่านจะต้องพยายาม management บริหารนะคะสิ่งที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ขณะนี้ให้เขาเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ไปทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะนะคะไม่งั้นมันทำอะไรยากนะคะดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยนั่งสมาธิสองเลยเขียนโครงการออกมาเลยทีละเรื่องทีละเรื่องว่าท่านเนี่ยต้องการเคลียร์เรื่องใดก่อนเป็นเรื่องแรกเรื่องใดสำคัญที่สุดดำเนินการเรื่องนั้นเป็นเรื่องแรกนะคะค่อยๆดำเนินการไปทีละเรื่องทีละเรื่องค่ะและถ้าเกิดท่านเนี่ย แก้ไม่ไหวแล้วท่านก็จะต้องหาผู้ที่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆเนี่ยให้เขามาให้คำปรึกษาท่านนะคะหรือไปหาคำแนะนำนะคะจากผู้ที่มีความเข้าอกเข้าใจในสถานการณ์ในเรื่องนั้นๆค่ะอย่าเก็บไว้เพียงคนเดียวนะคะ นี่ไงเห็นไหมในไพ่เนี่ยยังบอกเลยถึงอย่างไรก็ตามตัวท่านเนี่ยไม่หัวเดียวกระเทียมรีบแน่นอนตัวท่านยังมีโอกาสได้รับคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับคำปรึกษาจากบุคคลที่เขาเนี่ยปรารถนาดีกับท่านอยู่ซึ่งในตอนนี้นะคะทางโซเชียลมีเดียเนี่ยทาง YouTube Facebook นะคะก็จะมี coaching นะคะมีครูรู้มีคุณครูมีผู้ที่เขามีความรู้ดีๆอ่ะเกี่ยวกับในเรื่องที่ตัวท่านอาจจะรู้สึกแบบหาทางออกไม่เจอหาทางออกไม่พบตัวท่านสามารถที่จะเข้าไปใน YouTube ไป โซเชียลมีเดียนะคะเข้าไปปรึกษาหารือกับผู้รู้เหล่านั้นเนี่ยได้ท่านจะได้มีช่องทางหลายช่องทางนะมีช่องทางหลากหลายช่องทางที่ต้องการเคลียร์ในช่องทางแต่ละช่องทางเนี่ยให้ผ่านไปได้อย่างดีเยี่ยมอย่างง่ายดายนะคะและตัวเบยิปซีคลายใจเองนะคะก็ให้คำปรึกษาท่านได้ด้วยโทรมานะคะ 0955325693 ค่ะนะเอาละต่อมาเรามาดูต่อนี่ How Right How White How Right เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีคู่ในเดือนสิงหาคมนี้อาจต้องรอก่อนนะคะและสำหรับท่านที่มีคู่แล้วคู่ของท่านก็ความรักจะต้องมีในเรื่องของการเพิ่มเติม ความรักความโรแมนติกความเข้าอกความเข้าใจให้กันเยอะๆและคู่ที่กำลังพูดคุยกันอยู่การพูดคุยกันระหว่างคุณกับเขามีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นในทิศแนวทางเดียวกันนะ นี่เห็นไหม ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะท่านที่มีคู่แล้วต้องมีการ ดูแลเอาอกเอาใจใส่เพิ่มเติมความรักความโรแมนติกเข้าไปเยอะๆนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะและสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ท่านก็จะต้องพยายามลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็สร้างสีสันให้กับตัวเองเปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะและสำหรับท่านที่กำลังพูดคุยกันอยู่ท่านก็จะต้องพยายามมีความเข้าอกเข้าใจในคู่ของท่านในคู่ที่ท่านเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่นะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีคุยกันก็พยายามมีความเข้าอกเข้าใจกันไปในทิศทางเดียวกันพยายามส่งเสริมเกื้อกูลช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีความเข้าอกเข้าใจกันค่ะเพิ่มความรักความโรแมนติกลงไปในความรักนะคะนะเห็นไหมไพ่เขาสวยงามแล้วก็ชัดเจนมากๆค่ะต่อมานี่คาเนเลียนบอกเลยนะสุขภาพของท่านที่เกิดปีฉลูประจำเดือน สิงหาคมพ.ศ. 2563 เนี่ยตัวท่านจะต้องมีความระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของระบบในเรื่องของ ระบบของ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ช่วงนี้ตัวท่านเองก็จะต้องมีในเรื่องของ อาจจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอมีการออกกำลังกายให้ดีแล้วก็ สำหรับท่านหญิงก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบภายในของสุภาพสตรีส่วนท่านชายก็จะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของระบบของผู้ชายนะคะก็คือ ก็ให้ระมัดระวังนะคะอะไรที่ทำให้มีผลเกี่ยวในเรื่องของระบบของผู้หญิงผู้ชายที่ทำให้มันไม่ดีหรือไม่ราบรื่นหรือแบบทำอะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกมีการติดขัดนะคะตัวท่านก็จะต้องมีความระมัดระวังดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องนั้นน่ะให้ดีนะคะ <laughs> ต่อมานะคะเรามาดูไพ่ว่าไพ่แนะนำว่าอะไรนะ นี่ไงเห็นไหม <coughs> ขออภัยค่ะ ตัวท่านเองจะต้องมีนะคะระมัดระวังในเรื่องของ การดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับในเรื่องของเพศนะคะนะต้องระวังนะคะทั้งท่านหญิงทั้งท่านชายเลยทั้งท่านหญิงและท่านชายนะคะต้องทำไมคะระมัดระวังนะฮะ ก็ทางที่ดีก็รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่มีโอกาสก็ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็พยายามไปในสถานที่ที่ทำไมคะที่เป็นสิริมงคลนะคะโอเคนะ ต่อมานะคะ Black Tourmaline Black Tourmaline เนี่ยก็บอกให้ทราบว่านะคะตัวท่านเองเนี่ยนะคะมีโอกาสในเรื่องของการฝึกอบรมฝึกในเรื่องของภาษาหรือมีในเรื่องของการสัมมนานะคะซึ่งสามารถการสัมมนาเนี่ยอาจจะสัมมนา ในตามสถานที่ต่างๆที่ทางองค์กรของท่านได้ไปติดต่อเอาไว้นะคะอาจจะเป็นโรงแรมหรืออาจจะเป็น สถานที่ที่เป็นห้องโถงใหญ่ๆนะคะหรืออาจจะเป็น มหาลัยหรือว่าจะเป็นโรงเรียนก็ได้เป็นห้องประชุมเป็นหอประชุมเนี่ยได้หมดทั้งสิ้นนะคะและอีกอย่างก็ยังสามารถที่จะประชุมผ่าน video conference ได้ด้วยนะคะตลอดเดือนสิงหาคมนี้แล้วสำหรับท่านที่จะต้องไปสอบ TOEIC สอบ TOEFL สอบ IELTS และเตรียมสอบกพ.ท่านจะต้องมีในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เข้าห้องติวนะคะในทุกๆวันให้เวลานะคะนี่เวลาไม่คอยใครนะคะทุกคนมีเวลาเนี่ย24 นาฬิกา24 ชั่วโมงเนี่ยเท่าเทียมกันดังนั้นจะทำอะไรก็ให้รีบรีบทำนะคะและสำหรับท่านที่จะต้องเตรียมตัวไปสอบกพ.ก็ต้องหาเวลานะคะติวตัวเองวันละครึ่งชั่วโมงหรือวันละ45 นาทีซ้อมทำแบบฝึกหัดให้ดีนะคะรวมทั้งท่านที่จะต้องไปสอบไป test TOEIC TOEFL IELTS ด้วยในเรื่องของภาษานะคะท่านก็ต้องมีเวลาในการฝึกซ้อมในเรื่องของภาษาเนี่ยให้ดีนะเนี่ยเห็นไหมไพ่เขาแนะนำมาเลย นะอ่ะต่อมานะคะเรามาดู Smoky Quartz Smoky Quartz นี่บอกให้ทราบเลยนะคะว่าในเรื่องหน้าที่การงานของท่านที่เกิด ปีนักษัตรปีชวดนะประทานโทษปีฉลูตัวท่านเองเนี่ยนะคะเรื่องหน้าที่การงานมีโอกาสได้รับการสนับสนุนผลักดันนะคะจากบุคคลทุกวงการแล้วก็มีโอกาสได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วยดังนั้นนะคะให้เอานำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดผู้ใหญ่นะคะเพื่อที่จะได้มีผู้ใหญ่เนี่ยต้องการอะไรหรือว่าต้องการให้ตัวท่านเองเนี่ยปรับปรุงอะไรจะได้มีการสื่อสารที่มีความเข้าอกเข้าใจกันแล้วตัวท่านเองจะเป็นผู้ที่มีศักยภาพอยู่แล้วนะคะสามารถที่จะไปปรับปรุงสนับสนุนองค์กรของท่านให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้อย่างไรมันต้องมีในเรื่องของการพูดคุยกันนะคะดังนั้นนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ๆผู้ใหญ่หน่อยนะคะในช่วงนี้เอาละค่ะเรามาดูไพ่นะคะว่าไพ่แนะนำว่าอะไรเพิ่มเติมนะคะ ในไพ่บอกว่าจะนอนนิ่งๆนอนเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะท่านจะต้องลุกขึ้นมานะนำศักยภาพนำความรอบรู้นำวิชาต่างๆที่ตัวท่านมีนะคะมาใช้นะคะมาทำงานนะคะให้ก่อเกิดประโยชน์นะเห็นไหม บางท่านไปอบรม coaching ที่นั่นไปอบรม coaching ตรงโน้น อบรมอย่างเดียวอบรมตลอดทั้งปีเลยแต่ว่าไม่ได้นำวิชาความรู้เนี่ยมาใช้และแบ่งปันให้ใคร ท่านทราบไหมคะการที่เรานอนนิ่งๆเฉยๆอย่างเงี้ย ความรู้เนี่ยมันกลายเป็นศูนย์เลยทีเดียวนะคะดังนั้นนำความรอบรู้ที่ท่านมีเนี่ยมาพัฒนาองค์กรมาพัฒนาถิ่นที่อยู่อาศัยมาพัฒนาประเทศชาติเนี่ยให้เขาเกิดความเจริญก้าวหน้าค่ะ นะคะเอาล่ะดวงของท่านที่เกิดปีฉลูโดยรวมแล้วดีนะคะศัตรูไม่มีอุบัติเหตุไม่มีนะคะแต่อย่าลืมนะหินเนี่ยเขาเตือนมาเลยคาเนเลียนท่านจะต้องทำไมคะมีความระมัดระวังในเรื่องของความซุกซนนะคะหรือไม่ก็ท่านใดที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบภายในอยู่แล้วนะคะแนะนำให้ไปพบแพทย์ นะคะแนะนำให้ไปพบแพทย์นะเอาละค่ะ เบยิปซีคลายใจนะคะ ก็ได้ดำเนินรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีฉลูนะคะเบก่อนอื่นเลยเบก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเบยิปซีคลายใจแล้วก็แบบว่า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับเบยิปซีคลายใจเนี่ยตลอดเวลาเลยนะคะเบยิปซีคลายใจยังมีคลิปเนี่ยดีๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่เป็นประโยชน์และก็มีความรู้มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ต้องการมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและทุกคนในวงการเนี่ยได้รับชมได้รับฟังกันค่ะนะคะอย่างไรก็ตามนะคะเบยิปซีคลายใจขอฝากช่องนะคะดูดวงกับเบยิปซีคลายใจนะคะทางช่อง YouTube แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้เบยิปซีคลายใจขอให้ทุกๆท่านนะคะทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ